ผมอยู่ตรงแปลงของพี่นินคนไทยไทย
ค่ะ
<laughs> นะฮะ
แล้วอันนี้มีแขกพิเศษอีกคนหนึ่งฮะ
ตอนนี้ อ่า
ก็คืออยู่อยู่ที่ไหนนะ
พี่บุญนะค่ะ
อ่าอันนี้ก็
อยู่พี่บุญรัตน์
ค่ะ
ก็มาดูรูปแบบในการทำการเกษตรแบบนี้ อาจจะไปปรับปรุงทำที่บ้าน
อืม
ค่ะ
นะครับครับ
เมื่อผมเข้ามาที่สวนเนี่ย มันตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะผมถามพี่เขาว่าเก็บไปหรือยังเขาเพิ่งบอกว่า
ก็เก็บไปแล้วค่ะ
เพิ่งเก็บไปนะฮะ
เพิ่งเก็บไปค่ะ
นี่คือเพิ่งเก็บไปนะแต่ตอนนี้ยังเห็นเต็มต้นอยู่เลยเห็นบอกว่าผลผลิตในการทำถั่วฝักยาว
ค่ะ
นะฮะเป็นกอบเป็นกำเลยปลูกถั่วฝักยาวนี่จะมีรายได้ยั่งยืนเยอะแยะอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
รายได้ดีค่ะ ถ้ามันผลผลิตมันดกแล้วมันดี มันสวย คุณภาพมันได้ มันก็ขายได้ราคาดี
อืม
มันอยู่ที่คุณภาพด้วย
กับ
ค่ะ
ก่อนหน้าที่จะใช้ได้ผลผลิตเป็นยังไงฮะ
พี่ไม่เคยปลูกถั่ว แต่ว่าถือว่าอันนี้ดกมาก
สำหรับพี่
ค่ะ ใช่ ถือว่าดกมาก
เอาง่ายๆถ้าจะถ้าจะคำนวณนะฮะคุณหมอเขาก็จะคำนวณเป็นกระป๋องใช่ไหม
ครับผม
ถ้าถั่วเนี่ยกระป๋องละประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ทำไร่หนึ่งหนึ่งกระป๋องประมาณสักสี่ห้าหมื่นได้มั้ง ถ้าคนดูแลดี
อืม
สองร้อยห้าสิบแลกเงินสี่ห้าหมื่น
ๆใช่ถ้า
อยู่ที่วิธีการแล้วก็
วิธีการดูแล
อาหารพืชที่ใช้เข้าไป
ใช่
นะฮะวันนี้พี่แนะนำเป็นสินค้าที่เรียกว่าไฮซองนะครับในการเอามาใช้พี่ใช้วิธีใช้ใช้ยังไงฮะ
ค่ะค่ะ ใช้ฉีดสามวันวันที่สี่ฉีด ฉีดบ่อยหน่อย พอฉีดปุ๊บ พวกแมงพวกอะไรมันก็จะไม่ค่อยเข้า เพราะปกติถั่วจะปลูกยากกว่ามะระเยอะ
อืม จะมีปัญหาเรื่องแมงเรื่องมด
ใช่ เพราะมันจะมีหนอน
เออ
นอนเยอะ
มีเพลี้ย
ครับ
มี อ่า เชื้อรา มีทุกอย่าง มีหมด มันจะปลูกยากกว่าพืชอย่างอื่นหลายเท่า
อืม
ปลูกง่ายแต่ดูแลยาก
อ่านั่น
อืม
ใช่
แปลว่าต้นทุนไม่ได้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบกระป๋องนั่นแหละ
ใช ต้นทุนอยู่ที่การ
<laughs> ดูแล
ดูแลมากกว่า ถ้า
อืม
ปกติปกติถั่วนี่ได้ข่าวมาว่ายาเพียบ
ค่ะ ใช่ ปกติถ้าหนูเห็นเขาฉีดกันนะ เขาจะฉีดกันวันเว้นวันเลยสารเคมี
ครับ ครับผม
โอ้เคมี
แล้วแปลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ใช้ไทไทไฮกรีนไทไทไฮสตรองแล้ว
ก็ไม่เคยได้ ไม่เคยได้ฉีดอะไรมาก ไม่เคยได้ฉีด
อ๋อ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นถั่วค่อนข้างปลอดสารเลยทีเนี่ยปลอดสาร
ค่ะใช่ใช่
โอ้โห
ได้เลย
ใช่
อันนี้แสดงว่ากินได้เลย
ค่ะ กินได้เลย
อ๋
ถั่วจะหวาน
อืม
อ ครับผม จะหวานกรอบ
มันไม่ได้ฉีด
เขาบอก พนักงานเก็บนะเขาเก็บไปเขาเขาอิ่มอะเขากินถั่วไปด้วยอะ
มันห่างไหมพ่อ มันห่างไม่พ่อเก็บไปกินไป
ถ้าฉีดยาบ่อยๆก็คงไม่กล้ากินนะ
ค่ะใช่ เขารู้ว่าเขาถ้าเขาจะรู้ว่าฉีดยาเขาก็ไม่กล้ากินหรอกเพราะเขาอยู่กับเรา
อ๋อเข้าใจละ ครับผม นะ
แสดงว่าที่นี่เขาเก็บไปกินไป
ครับ แล้วถั่วแปลงเนี้ยพิเศษอีกหน่อยนะคุณโน้ต
นะฮะ ครับ
นะครับ ถ้าถั่วใช้ไทไทไฮกรีนกับไทไทไฮสตรองแล้วเนี่ยนะ ต้องเก็บเช้าเก็บเย็น
เดี๋ยวนะปกติเขาเก็บกันยังไงอะ
เก็บ
วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
วันนี้เก็บเช้า
ใช่อีก
อ่าอีก
ต้องไปอีกวันหนึ่งข้ามไปก่อนแล้วก็เก็บอีกวันหนึ่งเช้า
ใช่
ครับผม
ใช่
ทั่วไปเก็บอย่างนั้น
ใช่
นะเกษตรกรหลายท่านรู้นะอันนี้
ครับ
ใช่
ผมไม่รู้
ครับ
แล้วพอเจอไฮตองเป็นไงฮะ
ก็เมื่อวานเก็บเช้า เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องไล่เก็บอีกแล้ว
ครับ
อีกรอบหนึ่ง
เอ้า
เพราะว่าถั่วเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ไว
มันจะบาน
เขาจะโตเร็ว
มันจะบานอย่างเงี้ย
นะ
อืม
บานอย่างงี้ปุ๊บมันจะไม่ได้ราคาแล้ว
อ่า ถ้าบวมนิดจะราคาจะตกไม่ได้ราคาอ่า
มันจะขายไม่ได้นะ
อืม
นะ ฉะนั้นเราเก็บไป แช่เย็นเขาก็ไม่บานละ
ใช่
แล้วอีกวันก็เอาไปขาย ก็คือว่าต้องเก็บไวขึ้น เพราะ
ครับ
ใช่
ผลผลิตเขาเติบโตเร็วขึ้นนะฮะ
อืม
จริงๆแล้วเราเหนื่อยหน่อย แต่เราได้เงินเพิ่ม
ได้เงินเยอะพอยิ่งเนี่ยฝักออกทีก็สองบางทีก็สามนี่ถือว่าสวย
นะครับ
เดี๋ยวนะ
ออกมาตรง
ก้านเดียวนี้ได้สองลูกเลยเหรอฮะ
ค่ะใช่บางทีก็สามก็มี
แล้วลูกตรงลูกยาวด้วย
ตรงสวย
ครับผม
ตรงสวย
อร่อยด้วยฮะ
ดูตรงสวยหมด
มันกรอบ ครับนะ
กรอบ
แล้วถั่ว
คุณผู้ชมฮะ
ฮะ
ถั่วที่ใช้ไทไทไฮกรีนกับไทไทไฮตองอ่ะปกติถั่วฝักยาวเนี่ยเขาจะออกตั้งแต่ข้างล่างแล้วไล่ขึ้นไปข้างบน
ค่ะใช่
นะแต่ถ้าฉีดของเราแล้วเนี่ยข้างล่างที่เขาออกแล้วเนี่ยจะออกซ้ำได้
ออกอีก ออกอีก
นะพิเศษนะออกซ้ำได้ นะ
ดกมาก
นะครับคือก้านหนึ่งเนี่ยปกติจะออกครั้งสองครั้งเขาก็หมดแล้วแต่ถ้าฉีดไทไทไฮกรีนไทไทไฮตองเนี่ยเขาจะออกมาเรื่อยๆออกมาได้อีกนะ
อืม อย่างก้านอย่างนี้
ครับ
พอเด็ดก้อนนี้ไปปุ๊บ
ครับ
ใช่
เขาก็จะมีลูกใหม่อีก
ใช่เขาจะแตกตรงนี้เขาเป็นเทคนิคถ้าเด็ดถั่วเขาจะไม่ให้โดนตรงนี้เด็ด
ครับ เด็กนี้อ่า
นี่
รู้สึกเป็นยังไงกับผลิตภัณฑ์ไทยเราฮะ
รู้สึกดีค่ะ
งามไหม
คุณพี่สุภาพรที่คุณหมอให้มาทดลองก็แบ่งให้ค่ะ
อ๋อ
มะเขือเป็นเพี้ยเป็นยอด ไม่ขึ้นไม่สวยนะคะเอา
ครับ
ผลิตภัณฑ์ของคุณหมอไปฉีด
ครับผม
ยอดจะยืดแล้วก็ออกลูกดกค่ะ
อืมมะเขือเปราะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ เป็นเป็นยังไงฮะเล่าให้ฟังนิดนึงไหนๆก็มาเรื่องมะเขือเปราะแล้ว
ค่ะ ฉีดเข้าไปดกแล้วลูกก็กรอบอร่อยค่ะ
อืม
เป็นยังไงยอดขาย
ยอดยอดขายก็ปลูกไม่เยอะค่ะ ทดลองทดลองของคุณหมอ
ทดลอง
แต่เท่าไหร่ก็หมด
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เออตอนนี้มั่นใจเนาะ
ค่ะมั่นใจค่ะ
มั่นใจอย่างแรงเลย
ค่ะมั่นใจอย่างมากมาก
นะฮะเกษตรกรไทยมั่นใจไฮกรีนนะ
ไฮกรีนไฮสตอง
ค่ะให้สตองค่ะ
สังเกตนะก็
เนี่ยคุณผู้ชมนับนะฮะนับนะฮะ
ก็จะมีฝักเล็กฝักใหญ่ทยอยมาอันนี้เรามีจะจะ
นี่ คุณหมอ
แล้วมีดอกด้วยค่ะ
มีเก็บตลอด
เนี่ยคุณหมอนี่
แล้วมีดอกก็ด้วย
ยังจะเอาอีกนานนะเนี่ยผลผลิตนะคะ
นี่หนึ่งกิ่ง สอง
ครับผม
คุณหมอ
เนี่ยหนึ่งกิ่งสอง
ยังดก
อืมดก
นี่หนึ่งกิ่งก็
อยู่เลย
มากดก
สอง
ดกจริง
นะฮะแล้วเนี่ยหนึ่งกิ่งสองแล้วนี่สอง
ดกอย่างนี้
ๆแล้วออกดอก
ถ้าเรา
ผมฝากเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรทางบ้านหน่อยนะครับนะ
ค่ะ
อย่าทำพืชเชิงเดี่ยว
ค่ะ
นะฮะให้เอาคุณนินเนี่ยเป็นตัวอย่างนะทำพืชหลายหลายชนิดเพราะอะไรฮะ ชนิดหนึ่งราคาตกยังมีอีกชนิดหนึ่งที่คอยประคองนะฮะคุณนินก็จะมีมะระมีถั่วมีชะอม
ค่ะใช่ ค่ะ
นะมีหน่อไม้
ค่ะ
แล้วก็มีมะเขือมีพืชหลายๆอย่างสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปขายนะฮะอันนี้ถือว่าเป็น แนวทางที่ถูกต้องเลยนะเราขายได้ทั้งเดือนทั้งปีนะแล้วมีเงินรับทุกวันนะครับ
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะฮะเกี่ยวข้องกับพี่นินเกี่ยวข้องกับเรื่องของถั่วฝักยาวผมนั่งนับเมื่อกี้นี้เฉพาะเอ่อมะระ
มาละ
ก็เดือนนึงก็หลายแสนแล้วนะ
ค่ะ
แล้วมาเจอเนี่ยถั่วฝักยาวอีกบอกก็เก็บเช้าเย็นเช้าเย็นนี่ก็ไม่รู้อีกกี่แสนขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
อันนี้
ผม
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับ
ะ